เทคนิคทำให้คนเข้าเว็บไซต์ของเรานะคะ แบบที่เราไม่ต้องจ่ายเงินสำหรับวิธีนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นการทำ SEO แบบ Off-Page นะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเราทำด้วยตัวของเรานะคะ อันนี้ต้องรู้เลยนะคะว่าเราต้องมีเวลามากพอที่จะทำวิธีนี้นะคะปิ้วสรุปให้ด้วยกัน 2 ข้อนะคะ ข้อแรกคือการโพสต์บทความหรือว่าวิดีโอนะคะไว้บนเจ้าตัวเว็บโซเชียลต่างๆนะคะ กับ ข้อ 2 การโพสต์บทความบนเว็บไซต์ที่เขามีบริการรับลงบทความนะคะสองข้อที่พี่พูดมานะคะ ก็จะเป็นวิธี ที่หลายๆคนหลายๆบริษัทเขานิยมทำกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งทำเว็บไซต์นะคะ ก็ลองใช้วิธีแรกทำนะคะ แล้วก็พอมาสักระยะหนึ่งก็มาทำเป็นวิธีที่2นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะทำเว็บไซต์ แล้วก็กำลังมองหาคนที่จะเข้ามาช่วยส่วนนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่หลังบ้านปิ้วได้เลยนะคะปิ้วมีบริการในการรับทำเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญในเดือนมีนานี้นะคะปิ้วก็มีโปรให้เพื่อนๆเลือกถึง 3 โปรนะคะ ที่จะทำเว็บไซต์โปรแรกนะคะ ก็คือฟรีโดเมนเนม1ปีนะคะ โปรที่ 2 ก็ฟรีเว็บโฮสติ้ง1ปีนะคะ โปรที่ 3 ก็คือฟรีดูแล 3 เดือนนะคะ แล้วก็โบนัสพิเศษพี่ก็จะติดตั้งอย่าง Tag Manager Google Analytics Google Search Console หรือว่าแท็กต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์นะคะพี่จะมีบริการติดตั้งโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ